พญานาคแม้จะถูกกล่าวถึงบ่อยครั้งตามความเชื่อของลัทธิฮินดู แต่ผู้คนก็ยังยากจะเชื่อว่ามีอยู่จริง เป็นเพียงแต่สมมุติเทพหรือสัตว์จำพวกหนึ่งในป่าหิมพานต์ และมีบทบาทในสวรรค์หลายๆช่วงตอน ในพระพุทธศาสนาได้กล่าวถึงพญานาคที่เข้ามามีบทบาทและส่วนร่วมอยู่หลายช่วงตอน โดยเฉพาะช่วงที่จักรวาลแตกดับและกำเนิดใหม่ ซึ่งส่วนใหญ่จะเริ่มจากไฟประไลกันที่เผาผลาญและตามด้วยมวลน้ำจำนวนมากที่ท่วมท้น หลงเหลือแผ่นดินไม่มาก ในแต่ละช่วงเวลาก็จะมีองค์สมเด็จพระพุทธเจ้ามาถือกำเนิดและโปรดสัตว์โลก ช่วงนั้นก็จะกล่าวถึงพญานาคที่ออกมาคุ้ยควักกวักน้ำออกไปตามที่ต่างๆ จนกลายเป็นลำน้ำห้วยหนองคลองบึง และสิ่งมีชีวิตต่างๆที่กำเนิดขึ้น ครั้งนั้นพระพุทธเจ้าพระนามว่ากกุสันทะเสด็จประทับอยู่ที่ป่ามฤคทายวัน พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เสด็จไปบิณฑบาตเพื่อภัตตาหารในเมืองมิถิลา แล้วเสด็จโดยทางอากาศด้วยอิทธิฤทธิ์มาสถิตอยู่ที่ถ้ำแห่งหนึ่ง ภายหลังเรียกกันว่าถ้ำกุม ซึ่งเชื่อกันว่าพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆที่ผ่านมาก็ได้เสด็จมาประทับณถ้ำแห่งนี้ ครั้งนั้นพระพุทธเจ้าตรัสเทศนาว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ถ้ำนี้เป็นที่ประทับทรงทำภัตกิจของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย มีพระตถาคตเป็นต้นนี้ และพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ ต่อแต่พระตถาคตไปในภายภาคหน้า ก็จักเสด็จมาทรงทำภัตกิจที่ถ้ำนี้ทุกพระองค์ เมื่อเราตถาคตนิพพานล่วงไปแล้ว จะมีพญานาคตัวหนึ่ง มีบริวารถึงเจ็ดโกฏ อยู่ที่หนองกระแสหลวง ในเมืองมิถิลา จะขุดควักล่องลงมาถึงหนองกระแสหลวง แล้วจะขุดควักล่องลงไปจนถึงน้ำมหาสมุทรหลวง น้ำสระหนองนี้ก็จะจักลุไหลลงไปจนแห้งเขิน ขึ้นเป็นแผ่นดินราบเสมอ ต่อไปภายภาคหน้ายังจะมีพระยาองค์หนึ่ง มีบุญญาภิสมภารเป็นอันมาก จักได้มาตั้งอยู่ที่หนองนี้ และสถานที่นี้ก็จะเป็นที่ตั้งพระศาสนาของพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ด้วย เมื่อภัทรกัปนี้ตั้งขึ้นได้เจ็ดอสงไขย เศษแสนปี น้ำมหาสมุทรก็ครอบหนองหลวงนี้ไว้ ทั้งนี้ได้ทรงพยากรณ์ถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นภายหน้าว่า ครั้งนั้นพระยาองค์หนึ่งอยู่เมืองสิงห์ทิศบุรพาโพ้นได้พาบริวารลงเดินเรือไปเที่ยวตามริมฝั่งน้ำมหาสมุทร พอไปถึงก็จอดเรือพักแรมอยู่ที่นั่นราตรีหนึ่ง ครั้นรุ่งขึ้นเผอิญน้ำมหาสมุทรเกิดแห้งลงไป พื้นดินตื้นเขินขึ้นมา เรือของพระยานั้นก็ติดค้างอยู่ที่พื้น เมื่อพระยาได้ประสบอุบัติเหตุเข้าเช่นนั้น จึงได้ให้บริวารกลับเรือแต่เผอิญเรือขาดเป็นสามท่อน จมลงไปในน้ำที่นั่น ขณะนั้นคนทั้งหลายมีพระยาเป็นต้น เมื่อติดค้างอยู่ที่นั่นก็พากันร้องไห้ ไม่รู้ว่าจะกระทำประการใด ได้แต่ต่างคนต่างว่ายน้ำหนีเอาตัวรอดไปตามกำลังของใครของมันเท่านั้น ส่วนพระยาว่ายน้ำไปทางทิศบุรพาโพ้นได้คืนหนึ่ง ครั้นพ้นน้ำนั่นแล้ว ไปถึงภูเขาแห่งหนึ่ง พระยานั้นก็เที่ยวไปตามสันภูเขา ระยะทางไกลได้สามราตรี ก็มีความอิดโรยเป็นอย่างยิ่ง พอพระยาไปถึงสระหนองน้ำแห่งหนึ่ง ก็พักแรมค้างคืน แล้วถึงแก่อนิจกรรมไป แต่นั้นต่อมาสถานที่นั้นก็ได้ชื่อว่าเมืองค้างตลอดกาลนาน ส่วนเรือของพระยาก็เลยกลายเป็นหิน จมอยู่ในน้ำริมสระหนองที่มีในภายใต้นั่นเอง การต่อไปเมื่อน้ำแห้งเขินขาดไปแล้ว ที่นั่นก็จักเป็นที่สถาปนาพระศาสนาของพระพุทธเจ้าทั้งหลายในภายภาคหน้าเที่ยงแท้ ครั้นพระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ฉะนั้นแล้ว พระองค์ก็เสด็จไปสู่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันโพ้น พระพุทธเจ้ากกุสันทะโปรดสัตว์อยู่ตลอดพระชนมายุของพระองค์ได้สี่หมื่นปี ครั้นถึงเดือนแปดเพ็ญวันอังคารก็เสด็จนิพพานไป พระองค์ทรงตั้งพระศาสนาไว้ห้าแสนปี บางฉบับระบุว่าห้าหมื่นปี